ครับ นั่นคือรางวัล Miss Social Media Awards ครับ ผู้ที่จะรับรางวัลนี้นะครับจะได้รับรางวัลเงินสดพร้อมสายสะพาย ผมขอเรียนเชิญ ดรเพ็ญจันทร์ล้อสีทองครับ ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลเงินสดและสายสะพายครับ ท่านมาจากชมรมนักข่าวบันเทิงครับ ดรเพ็ญจันทร์ล้อสีทองประธาน สมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยนะครับ และผู้ที่จะรับรางวัล Miss Social Media Awards ได้แก่ MMQ 06 ครับ คุณมีนาณภัทรล้ำเลิศหรือว่าน้องวิวครับ เสียงจากกองเชียร์ในโรงละครของเรานี่ดังกึกก้องเลยครับ รับรางวัล Miss Social Media Awards ครับ ยุคนี้ทุกอย่างอยู่ในโลกโซเชียลจริง ๆ ครับ 3 รางวัลพิเศษแล้วยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลในช่วงนี้นะครับ ได้รับเงินสดและสายสะพายครับ แสดงความยินดีกับน้องวิวนะครับ และขอขอบพระคุณครับท่านดรเพ็ญจันทร์เป็นอย่างสูงครับ ต่อเนื่องกันที่รางวัล Miss Swimming Suit ครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับได้รับเงินสดพร้อมสายสะพายเช่นกัน ผมขอเรียนเชิญคุณพิชามนชิน